สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้พากินข้าวกับหยัง เอาเบิ่งเอาดู หมกหน่อไม้จ้า หมกหน่อไม้ใส่หมูนะจ๊ะ มีหมูอยู่เด้อ อย่าว่าบ่มีหมูบักหลาย ใส่ข้าวเบือ ใส่น้ำยานางจ้ะ หมกลาวๆ เฮานี่ล่ะ ใส่ผักอีตู่นำ มาเด้อจ้า ก้มลง ก้มลงจั่งสิเห็นบ่เห็นเนาะ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน หมกซดน้ำ จักสิว่าหมกคือจักสิว่าอ่อมเด้อจ้า อ่อมก็ได้ หมกก็ได้ คือกันนี่ล่ะ แล้วแต่เฮาสิเอิ้นเนาะ ครับ อ่อมหน่อไม้ใส่หมู <laughs> อันนี้ก็มีแหนม แหนมหมูย่าง ส้มหมู ไข่ต้ม อาหารคุณผู้ชายสองคนกินไว้มื้อเช้านี้ แม่เสร็จภารกิจแล้วจั่งได้มากินต่อ ส้มหมูคั้นเองจ้ะ เนาะ หมกซดน้ำ ซดน้ำยานางนัวๆ เนาะ มาจ้ะ แซ่บๆ ง่ายๆ เมนูใกล้สิ้นเดือน ง่ายๆ จ้ะ ง่ายๆ มีหยังก็กินไปเฮา ใส่ลูกโดดพร้อมเด้ เป็นกาวสิกิน สิคือบ่ เด้ บ่กล้ากัดกินเบิดหน่วยคือเขาเจ้าดอกเด้อ สิอันหักเอาแต่หางมันน้อยๆ ขออภัยเสียงรถ คั้นแล้วบ่กล้าไว้โดนแหม ย้านมันเสีย อากาศมันร้อนคัก เลยเอาใส่ตู้เย็น บ่ทันได้ส้มปานใดจ้ะ คั้นเอง บ่กล้ากินดิบดอก ย่าง ใส่หม้ออบ อากาศร้อนคัก ร้อนแต่เช้าเลย แดดคักแดดแน่เนาะจ้ะ ทางบ้านพี่น้องแดดบ่ อ่อมซดน้ำคือว่า เลยมีการจิกบักพริกกินเด้อเดี๋ยวนี้ บักพริกสวนซ้ำนี่ บักพริกหยังก็เขาเอิ้นพริกโพนแหม ปลูกอยู่นำนาแหมจ้ะ สมัยโบราณเนาะ เนี่ย เหี่ยแปลว่าหก แปลว่าหล่น ลมอยู่แต่กะแดดฮ้อน โอ้ เผ็ดแล้วบัดนี้ เอาพริกกินกับแหนม มาจ้ะ ลองกินแล้วจ้ะ เผ็ด เผ็ด ไข่ต้ม ออกหูเลย เผ็ดคัก เผ็ด <laughs> ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า